กระแสของการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี เริ่มมีการตื่นตัวมาตลอดในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา นอกจากการเปิดเสรีด้านแรงงาน ด้านเศรษฐกิจและการลงทุนแล้ว การเปิดเสรีภาคการเงินยังเป็นอีกเรื่องที่อ่อนไหว และนักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจกับโอกาสที่จะได้เข้ามาทำกำไรในตลาดการเงินในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างเสรีมากขึ้น และอีกหนึ่งภาคธุรกิจที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กันคือ ภาคบริการ อันรวมไปถึงธุรกิจด้านการประกันภัย ที่แม้ว่าจะดูได้รับผลกระทบน้อย แต่ก็ยังต้องมีการเตรียมความพร้อม รับมือกับการเติบโต และความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการเตรียมความพร้อมในการตั้งรับและเปิดตลาดใหม่ให้กับธุรกิจด้านนี้อย่างไร ติดตามประเด็นที่น่าสนใจทั้งหมดใน AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกัน สอง เรื่องด้วยกัน สืบเนื่องจากการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ เรื่องแรกคือระบบการเงินการธนาคารค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วน แล้วก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหวด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่สองที่จะพูดคุยกันก็เป็นธุรกิจประกันค่ะ ดูเหมือนว่าธุรกิจนี้อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมาก แต่เมื่อเราต้องก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี จริงๆ ธุรกิจประกันของไทยมีความพร้อมในการรับมือกับการแข่งขันของกลุ่มทุนต่างชาติมากน้อยเพียงใด วันนี้เราจะได้ติดตามเรื่องนี้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันก่อนค่ะ วันนี้จะได้พบกับคุณปริสันจันหอม ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ สายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย กับช่วงนี้ เอ อี ซี อัปเดต
คือสำหรับการเสรีภาคธนาคารเนี่ยต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าภาคการธนาคารมันจะซับซ้อนนิดหนึ่ง เพราะจะเกี่ยวข้องกับคนหลายหลายคน อาเซียนนี่จะรวมตัว สองพันสิบห้า แต่ธนาคารเนี่ยก็จะตั้งเป้าหมายไว้ สองพันยี่สิบ ก็คือจะล่าช้าไป ห้า ปี ก็คือจะมีการมันเกี่ยวข้องกับภาคความมั่นคงของของประเทศ ที่ความก้าวหน้าของการเจรจาหรือการพวกนี้เนี่ยก็เราก็ตกลงกันอยู่ที่จะเลือกธนาคารกลุ่มหนึ่ง หรือน่าจะมีธนาคารกลุ่มหนึ่งในบางอาเซียนเนี่ยที่สามารถที่ไปดำเนินกิจการในประเทศอาเซียน ต่างๆได้ ที่กรอบการคัดเลือกเรื่องต่างๆนี่ก็ยังยังคุยกันอยู่ว่าจะกลุ่มนี้จะเป็นยังไงใครที่จะสามารถจะดำเนินการได้นะครับ ที่การกำหนดมาตรฐานเนี่ยต้องแต่ละประเทศนี่ก็มีมาตรฐานอยู่แล้วสูงบ้างต่ำบ้างที่การไปเปิดอย่างที่ไปเปิดธนาคารประเทศไหนเนี่ยก็ต้องเอามาตรฐานของประเทศนั้นเนี่ยเป็นสำคัญ คือเจ้าของประเทศเนี่ยก็เป็นผู้กำหนดว่าความมั่นคงแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยธนาคารที่จะออกไปนอกประเทศได้เนี่ยก็มีมาตรฐานที่ที่ต้องสูงอยู่แล้ว ซึ่งมาตรฐานพวกนี้เนี่ยจะก็เป็นหลักสากล ฉะนั้นในการที่ก็ลองยืนยันได้ว่าธนาคารที่จะมาอยู่ในกลุ่มอาเซียนที่จะเปิดร่วมกันเนี่ยต้องเป็นธนาคารซึ่งค่อนข้างมีความเข้มแข็งมีการจัดการที่ดี และมาตรฐานที่จะใช้เนี่ยก็ประเทศเจ้าบ้านก็เป็นคนดูแล เขาต้องกำหนดถึงความมั่นคงของประเทศเขาเป็นสำคัญ อันนี้อันนี้พูดลำบาก เพราะแต่ธนาคารก็มีจุดแข็งต่างกันแต่ธนาคารของในอาเซียนก็มีรูปแบบการดำเนินการต่างกันนะครับ ในบางอาเซียนนี่ก็เน้นหนักลูกค้าผลิตภัณฑ์บางอย่าง บางประเทศก็ใช้ตามลูกค้าซึ่งมี อยู่ในประเทศตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยในการเพิ่มอาเซียนขึ้นมาเนี่ยก็คงต้องดูว่าจะใช้ ศักยภาพของตัวเองเนี่ยในด้านไหนบ้างแต่ละประเทศก็แน่นอนต้องมีความ ชำนาญไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าพอรวมอาเซียนได้จะใช้ความชำนาญหาจุดความชำนาญของตัวเองเนี่ยในช่องไหนได้ ถ้าเกิดภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้ทุกประเทศดีขึ้นแต่ในการแข่งขันเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงว่าพอมันมีผู้เล่นรายใหม่หรือมีการ แลกเปลี่ยนบริการมากขึ้นเนี่ยก็คงต้อง ภาคการธนาคารคงชำนาญมากกว่าทางทางทางการแต่ต้องมองภาพไปออกว่าจะจุดเด่นจุดขายยังไงในการได้ประโยชน์ขึ้นมา อาจจะไม่สามารถแข่งขันในเจ้าของประเทศตรงจุดนั้นได้แต่ต้องหาจุดอื่น อย่างเช่นบางประเทศเขาก็มีความชำนาญทางด้านธุรกรรมระหว่างประเทศบางประเทศอาจจะมีความชำนาญทางด้านการปล่อยสินเชื่อหรือดูแลลูกค้าระดับหนึ่ง ทีนี้พอรวมเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละธนาคารหรือแต่ละประเทศเองก็ก็ต้องดู ว่าอันไหนที่ที่จะเหมาะสำหรับตัวเอง มากกว่า ซึ่งตอนนี้ผมว่าธนาคารหรือธนาคารก็คงอยู่ในระดับที่แบบเตรียมการกันอยู่ว่าจะว่าจะเป็นอย่างไร คือในการรวมอาเซียนเนี่ยก็อย่ามองว่าจะเป็นการแข่งขัน ถ้ามองการแข่งขันเราคงไม่ถูกนักนะครับ มองว่าเป็นการเปิดโอกาส ในรูปแบบใหม่ๆ เปิดตลาด ซึ่งแน่นอนในการเปิดการแข่งขันหรือเปิดตลาดใหม่เนี่ยก็ต้องมีแขกเข้ามา ซึ่งถ้าแขกเข้ามาในบ้านเราก็ก็เป็นโอกาสของเรา คือไม่อยากมองว่าจะจะแข่งขันคิดว่าเป็นเป็นทำงานร่วมกันดีกว่า คล้ายๆ พี่น้องอยู่ด้วยกันในประเทศเดียวกัน ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย พอรวมตัวกันแล้วมันก็เอามีการเสริมกันได้ ถ้าเกิดเรามองว่าเป็นการแข่งขันเสียทีเดียวก็ก็ก็ใช่ แต่จริงๆอยากผมอยากมองเป็นโอกาส ที่เป็นการมุมมองใหม่ๆ เป็นการรวมตัวกันในภูมิภาค ซึ่งมีความเข้าใจกัน ในการที่จะไปสู้กับต่างประเทศหรือรอบนอกของภูมิภาคมากกว่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ช่วงนี้เราจะได้รับฟังข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของระบบการเงินและการประกันนะคะ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา คุณโชติพัฒน์ พีชานนท์ ประธานกรรมการบริหารอาคเนย์กลุ่มธุรกิจประกันและการเงิน กับช่วงนี้นานาทัศนะค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยประกันภัยในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีโอกาสเจริญเติบโตค่อนข้างสูง นะครับโดยเฉพาะประกันชีวิตเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนไทยทำประกันชีวิตค่อนข้างน้อยนะครับประมาณหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสการเจริญเติบโตในเรื่องประกันชีวิตของเมืองไทยมีค่อนข้างสูงและเช่นเดียวกันโอกาสการเจริญเติบโตในด้านประกันภัยและประกันชีวิตของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันครับ ประกันชีวิตปัจจุบันเนี่ยนะครับมี นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอยู่ค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับสิ่งที่เราจะเสียเปรียบจริงๆแล้วก็คือทางด้านเทคโนโลยีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านประกันชีวิตเนี่ยเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามาไม่ว่าจะด้านพัฒนา Product ไม่ว่าจะเป็นการ การคำนวณต่างๆนะครับตรงนั้นเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าทางประเทศไทยมีส่วนเสียเปรียบอยู่บ้างนะครับแต่ว่า ในด้านอื่นๆอย่างเช่นว่าความสัมพันธ์ในด้าน network ต่างๆเนี่ยเราก็มีความได้เปรียบกับประเทศ ในยุโรปหรือในอเมริกาที่มาลงทุนในเมืองไทย จริงๆแล้วปัจจุบันนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยบริษัทต่างชาติจะลงทุนในบริษัทประกันได้ ถึงจุดจุดหนึ่งคือไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดทางด้านการเงินทางด้านการลงทุนอยู่นะครับในอนาคตถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเปิดเสรีมากขึ้นเนี่ยข้อจำกัดนั้นหายไป ผู้ประกอบการไทยนะครับในด้านการประกันเนี่ยก็คงจะมี การแข่งขันสูงขึ้นต้องเตรียมพร้อมมากขึ้นเพราะว่าในต่างประเทศนอกเหนือจากทางด้านเทคโนโลยีแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีทุนในการมาลงมากกว่าผู้ลงทุนในประเทศไทยครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าธุรกิจโอกาสการเจริญเติบโตของธุรกิจประกันภัยใน เอ อี ซี เนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะประเทศ ที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยของเราตอนนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ประกันในเมืองไทยเนี่ยได้มีการเริ่มเข้าไปร่วมทุนหรือทำ joint venture กับบริษัทประเทศเพื่อนบ้านนะครับอยู่บ้างแล้วเช่นเดียวกันนะเพราะว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีการทำประกันยังยังอยู่ในค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นโอกาสเจริญเติบโตตรงนี้ค่อนข้างสูงมากครับเมื่อตลาดใหญ่ขึ้นนะฮะมีคนมากขึ้นนะครับมีทรัพย์สินมากขึ้นนะบุคลากรเหล่านั้นหรือว่าบริษัทต่างๆก็ทำประกันกับเรามากขึ้นนะฮะนั่นเป็น logic อยู่แล้วนะครับแต่โอกาสการทำประกันซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราทำอยู่ในเฉพาะประเทศไทยนะครับเรามีโอกาสได้ทำกับประเทศเพื่อนบ้านนะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะไป leverage หรือไปใช้ในประเทศเพื่อนบ้านได้ตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่า บางครั้งเมื่อมีข้อจำกัดในด้าน แต่ละประเทศเนี่ยทำให้เราไม่สามารถเข้าไปได้เพราะเราไม่ได้เป็นบริษัทในประเทศนั้นๆนะครับ เราก็มีข้อจำกัดที่จะไปขยายธุรกิจแต่ถ้าเปิดเสรีไม่มี พรมแดนแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราสามารถขยายเข้าไปโดยเฉพาะประเทศที่มีพรมแดนติดกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางลาวหรือเขมรซึ่งจริงๆตรงนี้ ทางเขมรเองหรือลาวเองเนี่ยทางบริษัทประกันในไทยก็เริ่มเข้าไปบ้างแล้วเช่นกันครับ สิ่งสำคัญที่จะเป็น key success ก็คือว่า ในด้านความรู้เทคโนโลยีของการประกันนะครับแล้วบุคลากรนะครับและแน่นอนนะครับ ภาษาที่ใช้นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับบริษัทประกันทุกบริษัทเนี่ยก็ทำกันในประเทศไทยนะครับเมื่อข้ามพรมแดนออกไปแล้วนะครับภาษาที่ใช้อย่างเช่นภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราสามารถพัฒนาธุรกิจนะครับฐานข้อมูลก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับฐานข้อมูลนะครับในประเทศเรียกว่าประเทศ บ้านใกล้เรือนเคียงกับเราเนี่ยนะครับก็อาจจะมีข้อจำกัดทางด้านฐานข้อมูลซึ่งจริงๆถ้าเรามี partner ที่ดีไปร่วมทุนนะครับกับประเทศ กับบริษัทในประเทศเหล่านั้นที่มีฐานข้อมูลเราก็คงจะสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ครับ สำหรับอาคเนย์ของเราเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านบุคลากรนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องโน้ตฮาวต่างๆนะครับเกี่ยวกับทางด้านประกันเพื่อจะพัฒนา Product ของเราให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในประเทศนั้นๆนอกจากมีการพัฒนาบุคลากรภายในนะครับด้วยการทำเทรนนิ่งไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเราเองเนี่ยก็มีการที่จะ หาบุคลากรนะครับจากองค์กรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นองค์กรในธุรกิจประกันหรือองค์กรธุรกิจทางการเงินนะครับมาเสริมความแข็งแกร่งของบุคลากรของอาคเนย์ของเราครับ Product ของอาคเนย์ของเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะสามารถพัฒนา Product นะครับจากความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยนะครับแสดงให้เห็นถึงว่ายกตัวอย่างเช่นเราเองเนี่ยมีสาขามุกดาหารนะครับเราก็มี Product สำหรับลูกค้านะฮะที่ข้ามพรมแดนไปในเรื่องเกี่ยวกับ Product ทางด้านประกันสุขภาพ Product ทางด้านรถยนต์ต่างๆอาคเนย์เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ที ซี ซี Group ซึ่งมีธุรกิจหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มภายใต้ แบรนด์เนมของช้างนะครับไทยเบเวอเรจหรือว่ากลุ่ม ที ซี ซี Land ดูแลทางด้านอสังหาริมทรัพย์ กลุ่ม Berli Jucker ดูแลทางด้าน Consumer และกลุ่มพันธิออนดูแลทางด้านการเกษตร อาคเนย์ หนึ่งในกลุ่มธุรกิจของ ที ซี ซี เราดูแลทางด้าน การเงินให้กับลูกค้า นะครับกลุ่มธุรกิจของอาคเนย์ประกอบไปด้วย อาคเนย์ประกันภัยนะครับซึ่งเรามีประกันทางด้านอัคคีภัยทางด้านทรัพย์สินทางด้านรถยนต์นะครับอาคเนย์ประกันชีวิตนอกเหนือจากด้านประกันชีวิตแล้วเราก็ประกันสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คืออาคเนย์แคปิตอลซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับด้าน operating lease นะครับเช่ารถยนต์ให้กับองค์กรต่างๆเราก็มีความมั่นใจว่าเมื่อ เอ เอ ซี เกิดขึ้นนะครับอาคเนย์ของเรามีความพร้อมที่จะเติบโตธุรกิจทั้งสามธุรกิจของเราได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณครับ
มุมมองของคุณโชติพัฒน์ในช่วงนานาทัศนะน่าจะทำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำธุรกิจค่ะในช่วงหน้าเรายังมีแขกรับเชิญคนพิเศษอีกหนึ่งท่านตอนนี้พักกันครู่เดียวค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะท่านจะให้มุมมองเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของธุรกิจประกันเมื่อเราต้องก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ค่ะไปพบกับคุณประเวศองค์อาจสิทธิกุลในช่วงนี้ เอ อี ซี Guru ค่ะ
ถามว่าโอกาสหรือความสามารถเข้าไปเนี่ยก็ต้องรู้ตัวเราก่อนนะครับแล้วก็กลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนของเราในสิบประเทศนะครับของเราเองต้องเรียนว่า ระดับพัฒนาในด้านอื่นๆเราก็ถือว่าไม่ด้อยกว่าใครก็ใช้ได้นะครับก็คือว่าอุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยนะครับ จะอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อมีตลาดเงินและตลาดทุนที่พัฒนาแล้วในแง่บุคลากรก็คือตัวแทนนายหน้าละเอานี่ตัวแทนนายหน้าเราเนี่ยมีประมาณ สี่แสนรายเศษ ที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคปภ.นะครับ ถ้าดูทั้งทั่วภูมิภาคอาเซียนแล้วเนี่ย มีทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านสองแสนรายที่ขึ้นทะเบียนของเรา สี่แสนนี่ก็ถือว่าหนึ่งในสามนะครับหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าโครงสร้างธุรกิจประกันชีวิตของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง จากโครงสร้างนายหน้าตัวแทนที่มีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับด้วยปัจจัยรวมกันเช่นนี้เนี่ยต้องเรียนว่า ศักยภาพความสามารถในการแข่งขันและโอกาสเรามีเรามีนะครับ ซึ่งต้องเรียนว่าในอุตสาหกรรมประกันภัยในระยะหลังเนี่ย เมื่อได้ยินคำว่าการวางแผนรองรับ เอ อี ซี เนี่ยตอนนี้เขาเลิกใช้คำนี้กันแล้วนะฮะเป็นการ วางแผนรุกเข้า เอ อี ซี นะครับซึ่งตอนนี้หลายๆบริษัทประกันเนี่ยก็เริ่มที่จะ ออกไปนะครับสำรวจความเป็นไปได้แล้วก็มีหลายบริษัทเริ่มที่เข้าเป็นหุ้นส่วนทางการค้ากับประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ทางทางสี่ประเทศทางเหนือของเราพม่าลาวเขมรเวียดนามนะครับ การเตรียมความพร้อมนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองด้านด้วยกัน ทั้งภาคเอกชนและก็ภาครัฐนะผมขออนุญาตพูดเรื่องภาครัฐกันนะครับ เพราะภาครัฐเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจก็พยายามที่จะกระตุ้นเตือนให้เห็นความสำคัญในโอกาสการเติบโตของอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมประกันภัย มีการเข้าไปพูดคุยถึงว่ากฎเกณฑ์ในแต่ละประเทศของสิบประเทศมีทางไหนบ้างที่จะทำให้กฎเกณฑ์นั้นสอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกัน สิ่งที่เราพยายามนำเสนอเรื่อง กรมธรรม์แบบง่ายเข้าใจง่ายขายข้ามพรมแดนได้ขายผ่านตัวแทนนายหน้าที่อยู่ในประเทศนั้นๆเป็นการเชฟหรือว่าสร้างรูปร่างอุตสาหกรรมประกันภัยขึ้นมานะครับใน เอ อี ซี ถ้าทุกคนมองภาพตรงกันแล้วเนี่ยต่อไปข้างหน้าพัฒนาการ เอ อี ซี ก็จะไปแนวในแนวทางเดียวกัน สำหรับภาคเอกชนก็ต้องเรียนว่า ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทุกครั้งที่มีพัฒนาการของภาครัฐเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ขยายเผยแพร่ข้อมูลให้ภาคเอกชนมีความเข้าใจมีความชัดเจนเพราะอันนี้สำคัญฮะว่าภาคเอกชนเองการวางแผนการธุรกิจการดำเนินธุรกิจที่ดีเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งต้องได้แผนที่ชัดเจนจากทางการใช้มาตรฐานในการกำกับดูแล อุตสาหกรรมของเราทั้งประกันชีวิตประกันวินาศภัยในมาตรฐานสากลนะครับที่บอกมาตรฐานสากลนี่สำคัญนะครับต่อไปข้างหน้าเนี่ยใครเข้ามาทำธุรกิจไม่ว่าในประเทศไทยหรือในประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาต้องการความมั่นใจที่สุดก็คือว่ากฎเกณฑ์กติกาเนี่ยเราเป็นไปแบบสากล อันนี้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้ามาในอุตสาหกรรมทั้งในประเทศไทยแล้วถ้าเกิดขยายออกไปได้ในภูมิภาคเนี่ยใครเข้ามาทำธุรกิจในภูมิภาคก็จะมีความมั่นใจในอุตสาหกรรมประกันภัยในภูมิภาค ครับ จากความพยายามของทางภาครัฐที่พยายามทำความเข้าใจกันในรูปแบบ และพยายามให้ความชัดเจนของภาคเอกชนก็ต้องเรียนว่าผมเองอยากจะให้กำลังใจภาคเอกชนไทยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีความเข้มแข็งอยู่มากนะครับหลายบริษัทเนี่ยได้เริ่มออกไปแล้วมีคู่ค้านะครับหุ้นส่วนในต่างประเทศกันก็หลายราย หลายบริษัทในอุตสาหกรรมให้ความร่วมมือกับทางการเป็นอย่างดีนะครับ การที่ประเทศไทยผ่านมหาอุทกภัยเมื่อปีห้าสี่มาเนี่ยเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมการภัยไทยซึ่งเราสามารถกลับเข้ามายืนบนขาของเราได้เนี่ยภายในระยะเวลาสั้นอันนี้เป็นที่ยอมรับกัน ความสนใจของผู้ลงทุนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยก็มีมาก โอกาสที่ผู้ประกอบการไทยจะเข้าเป็นหุ้นส่วนทางการค้ากับผู้ลงทุนต่างชาติเข้ามาเพื่อร่วมกันผนึกกำลังเพื่อขยายต่อไปภูมิภาคเนี่ยมีโอกาสมากทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ย พยายามใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ในการผนึกกำลังแล้วก็สานต่อธุรกิจต่อไปในภูมิภาคครับ
จากประเด็นเรื่องการเงินและธุรกิจประกันของไทยกับ เอ อี ซี น่าจะทำให้ท่านผู้ชมได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพื่อนำไปใช้วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ และประโยชน์ในการทำธุรกิจเมื่อเราต้องก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ แล้วกลับมาติดตาม AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนได้ใหม่ ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ